เอามาแน่
สิไปซื้อเนื้อครับ แป๊บหนึ่งนะครับแม่
เนี่ยเด้
แล้วล้อคุณแม่นี่ดิเจ้านี่ดิเจ้าสิแม่ใดมีแม่เดียวในตัว
ขาอยู่นี่ละ
ไปกันเลย โอ้ยหัวยายทอง โอ้ยโอ้ย
มาเขามาโอ้ย เมืองทางสิไป คือใกล้แต่น้อ เดี๋ยวเบิ่งหน้าคนรอ เอา ดี จะถึงแล้วแม่เด้อแม่สิบ้านดอก
ได้ล่ะ
โอ้บ่มา
ไปแล้วทีนี่
เอาไปแล้ว ห้องคิดน้ำกันนะจ๊ะ
หืม
ห้องคิดน้ำกัน
โอ้ยตัวนี้บอกกันเนี่ย ไปเลย ไป
โอ้ ผู้ใดเข้าหลายโอ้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 
ขาตะบอกล่ะพูดอะ
ผู้ใดถามดูผู้ใด อีน้องแอม
ไป
เอายัง
คือได้ข่าวหลายแท้
ไปหาซื้อเนี่ย
ไปซื้อเนื้อ โอ้ยแม่
ไปบ่ได้ดอกพวก
โอ้ยลงก่อนลงก่อน
ที่ดินซ้ายหลายครับ
ไป โอ้ย ขีนซ้ายหลาย
คอยเฮ็ดอะไรล่ะ ทั้งย้อนทั้งแย่เมียนไปเรื่อยเลย
ไป
กันนักคักเนาะ นักจนว่าบ่อยากหนักเอ้ยดินทรายยังสิก็มาใส่ทางเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเพิ่นประทันได้เห็ดเนาะแม่เพิ่นกำลังเห็ด เพิ่นเฮ็ดประทันได้แล้ว
ลอยกว่ามือเกี่ยวเขา เกี่ยวแล้วแล้วฮอดบ่ แล้วกินพี่น้องเอ้ยขันไปกับทางบ่ดี
ค่อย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 
ขี่รถบ่เก่ง
ค่อย
ค่อยไปค่อยมา
เอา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 
เห็นบ่
เบิ่งลงก่อนแม่ <laughs> ไป
เอา
เออได้
ผู้ใด
ไป
ทางบ่ดี
<laughs>
ไปก่อนไปก่อน ทางบ่ดีโอ้ย จะเลิศไปยังที่ละเนาะพ่อผู้ใหญ่
แม่ไปมาอีกขยับมาอีก
ได้เมียงามไปตะซ่อนหน้า
เอารอก่อนไหมล่ะแม่ โอ้ยหมดถากัน โอ้ย โอ้ย
เอาเงินของโอเคมันเกี่ยวไปกิน
ไปไปเดี๋ยว เกี้ยวหลุดเกี้ยวหลักแล้วดอก ไปเลย
สิฮอดเป็นบ่อนเป็นหยังเฮา สิว่า
ลงโอ้ยโอ้ย
ตอดอยู่นี่เลย
ครับเห็นมันแข็งแข็งไม่มี มือน่ะนะแข็งแข็ง
มันแข็งจังไหนมันปวดคอมันเกี่ยวเข้า
ปั่นหุ่นยนต์ แข็ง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 
เอามา
ขาแข็งแข็ง ขาแข็งแข็งขาน่ะนะแข็งแข็ง ขาแข็งแข็งไว้ ทางโค้งแล้วน่ะนะ สีฮอดแล้ว
แอน ไอ้วะ แอนแอน คันล่มหมดทวนหรอกมึง
เอา โอ้ย
เดี๋
บิดบิดเออบิดเข่ามองนี่ไง
ยวว่าต้องสอน
เฮ้ยวิวแหม
เลย ทางก็หังยาก มันว่าเขาจะตัวจีบตัวเด่นตัวลูก
พูดอะ
อดเอา
เอออะ ยืนดึง ปื้อน้ำก็เขียวดีแท้แม่
บ่เดี๋ยวบ่ย่านรถล้ม
ลงคอนี่
ลงท้องอะไรเสียอะไรเนี้ย
เราอยู่บ่ล่ะ
พูดอ่ะรู้ซื่อพูดอ่ะ
ฮะ
ถนนดำพูดอ่ะ
เออถนนดำ ไป ตอนกลับเขากลับทางบุญก็ได้ดิ
โอ้บ่มาอีกแล้วทางเนี่ย
ไป โอ้ยโอ้ย อุ้ย
แถมหม่ำจกมก
มาซื้อเนื้อครับนี่ได้ฮอดมัม
ลุงต่าง
ได้ฮอดมัมได้ฮอดมัม
แถมหม่ำได้อยากก็มาอด
โอ้ยมันเอากล่องลงยังไงดอกอันนี้กันเลย ไป เดี๋ยวเบิ่งทางนี่มี
ยกมันลง ทางรถนะ
ฉันชื่อผู้สาว นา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  นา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  โอ้อันนี้
ตามเนาะ
มัน พูดอะ <laughs> มองใหม่กันตามมาโอ้
บ้านเนาะ
เออเจอคน
อันนี้คือร้านมันเด้อจ้า
ร้านมันร้านมัน
เออ มันร้าน
โอ้ย
ไปไม่ใช่สมง
ไป ปื๊ดมันก็สิได้กันอันนี้นะนี่ ตาเขา
เออคือได้เข้าหลายแท้แม่เบียบ
โอ้ยน้อยเดียวนะ
โอ้ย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 
ของยายไหล
โอ้ยโอ้ยนั่นมา ไปบีด
เดียน
แล้วไปเกี่ยวเข่ามั้งไงเดียน หมาอะไรคุ้มอยู่นั่น เออหาตะคน ป้าเพิ่นปลูกมันตัวเนี่ย
ผู้ใดเศร้าคน
โอ้โหโอ้โห โอ้ฝ่าก็งามงามเลยฝ่าอยู่ในกล่องงามงาม
ว่ามือเกิดคงบ่โดน เห็นสนตะเวนยามเศร้า เพื่อนเอ่ยเศร้าสายามาโฮ เดียว นี่ไผได้หยังกินแรงเนาะ
เกิดใส่คนอ่อนทีบอยู่
น้ำมันขวดละ20จะขวดเด้อน่ะ
เบิ่งทางนี่ เดี๋ยวเบิ่งตะเข่าคน
ตาแม่นไปได้หลายระบบนี่ยัง
เบือด
มันแม่นว่าคนตา
ตาหลายระบบโอ้ยบอกไป
ชีวิต ก็สร้างโอ้ยกำเนิดกับเขา
ตื่นขึ้นไปเฮ็ดงานบอก
ไปกับผู้หญิงสัก ภาษา ฮะ ป้าไปซื้อกับเขา โอ้ย ไปซื้อมาแล้วเดี๋ยวก็สิ ไปซื้อมาบ่ถือใจโอ้ซื้ออีหยังมาเนี่ยคนนี้คนบ่มักโอ้ ย น้ำสวนไปบ่ไป
เออสวนกล้วยเพิ่นขึ้นดีแท้ เออโรงเรียน อันนี้โรงเรียนได้ครับมันมืดแล้วนี่ เห็นบ่
ชีวิตยายท้องก็ไปจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยกับลูกชาย
เอาคนกี่แล้วต้นนี่แม่
มีลูกชายผู้หนึ่งพอได้เป็นหมู่ กำพร้าพ่อ
โรงเรียน บ้านป่าเป้งน้ำซับหนองหญ้าขาว
กำพร้าพ่อพร้อมเอาคือเป็นจังซี่
ขึ้นไปเลยบีดขึ้นไปเลยบีดขึ้นไป เอา บีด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 
เออคือบ่พากันเฮ็ดหยัง
โอ้ ป้าดขันกินรอบหนองน้ำเลิศใช้อีดี แบงหน่อย แบงหน่อยไปนะบ้านป้าเป่ง แต่ว่าถนนไปบ้าน <laughs> ดูบรรยากาศครับไฟน้ำ ไฟได้นี่ไฟหนองน้ำ ไงบักคากุระปา บ่อนบึมบัมบึมบัมอยู่
เขาไม่ลั่นคือเดี๋ยวบ่เห็น
อ๋อมันมีน้ำหลายเนาะ ไป นี่ละเขานี่ละแม่
ทางยากบ่
ว่ายากดอกเข้าไปเลย
โอ้ยลูกหลานขอไป
ไปเข้ามาในเด้อครับ
ขอ
โอ้
ได้รุ่งเรืองเด้อ
ไหวเงี้ยพ่อปูก่อนไหวเงี้ยพ่อปูก่อนครับสาธุ
รักษา
ครับ
นักใดก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ค่อยๆได้แม่ค่อยๆได้แม่ค่อยๆได้แม่ <laughs> นี่วัด อันนี้วัดนะครับนี่เขาทะลุวัดแล้วนี่ วันนี้จะทะลุออกพุ่นได้ไหมที่นี่
ปวดแขนได้มัน ปวดหอดสมอน เอาทันมาไปเดิน
มาแล้ว เชื่อผมโหลด
อันนี้ลงสีแล้วจ้า
อันนี้บ้านแล้ว
อันนี้กินขี้หมู นี่เนี่ย
เออเข้าในหมู่บ้านเลยได้ครับสิกลับบ้านแล้ว ได้เนื้อแล้วพี่ เห็นเนื้อปะครับ ไปตะเวนบ่ทันสิตกดินตอนนี้ตกดินแล้วเขาสิเป็นจังไดนะแม่ ไหมหมอบ่
หม้อหนึ่งใหม่ก็สิฟ้อนอ้อม
เว้าดูหมอหนึ่งไหมบ่
หม้อหนึ่งจักสิใหม่บ่ใหม่ล้อรุ่นพี่น้องข้างหม้อไว้ แล้วก็ม้าเนี่ยอุ่นเข่าไว้ อันใหม่ก็ โดโด
นี่ เดี๋ยว เอาอันนี้ฟาดหน้าเลย มีแสได้เนี่ย
โดโด ไปเอาน้ำมัน
แวะร้านค้ากันครับนี่ มาเจอพี่ออดนี่ พี่ออดมา น้ำมันน่ะนะอยู่ใส
ขวดน้อยมาแน่น่ะ ขวดใหญ่มาสั่น
ขวดใหญ่จักบาท
ขวดใหญ่จักบาท
ถือไม้อ้อมทีบอยู่นี่
ถือไม้ทำไม
ปาดของเราหลายๆครับ ว่ามันหลายดอกมันสุมอยู่ <laughs> จะเสียทิ้งก็บ่ทิ้งนี่
เจ้าสดใส เจ้าแล้วเลยสิไม่สดใส่น้ำมัน
มีฮอดอันนี้เด้นี่พูดอะ มีหมาพร้อมเงี้ยวเงี้ยวพูดอะ
อันนี้แก้อวด โอ้ย หม้อข้าวใหม่แท้ๆ พี่น้องเอ้ย
ได้เนาะ เอา
อยู่บ้าน
จอด อยู่ตัวนั้น เอา สวัสดีแฟนๆ ก่อนแม่ บอกละ บอกจบคลิปก่อน คือมืดแท้
สวัสดีค่ะ ขอจบเพียงไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ
บ๊ายบายแม่
บ๊ายบาย
โอเค
บ๊ายบาย <laughs>